วิธีบริหารเงินแบบคนรวยใช้เงินให้เป็นแล้วรวยขึ้นได้จริง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงรวยขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่บางคนหาเงินได้เยอะแต่ก็ยังใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือน ความแตกต่างที่สำคัญคือ วิธีบริหารเงิน คนที่รวยไม่ใช่แค่เพราะหาเงินเก่งแต่พวกเขารู้วิธีจัดการเงิน ให้มันเติบโตขึ้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกวิธีบริหารเงินแบบคนรวยที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริง ถ้าคุณอยากให้เงินของคุณทำงานแทนคุณ และมีอิสรภาพทางการเงิน ต้องอ่านให้จบ 1. ใช้เงินให้เกิดมูลค่าไม่ใช่แค่ใช้จ่ายไปเฉย ฮ่าฮ่าคนทั่วไปมักใช้เงินไปกับสิ่งที่ให้ความสุขชั่วคราว เช่นกินอาหารแพงๆซื้อเสื้อผ้าราคาแพงหรือของฟุ่มเฟือย ที่ไม่ได้ช่วยให้เงินงอกเงยแต่คนรวยจะคิดต่างพวกเขาจะใช้เงินไปกับสิ่งที่ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มเช่นการลงทุนการพัฒนาตัวเองหรือการสร้างธุรกิจ ตัวอย่างแนวคิดของคนรวย แทนที่จะซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ ทุกปีพวกเขาอาจเลือกใช้เงินก้อนนั้นไปลงทุนในหุ้นหรือกองทุน แทนที่จะใช้เงินไปกับของแบรนด์เนม พวกเขาอาจเลือกซื้อคอร์สเรียนเพื่อเพิ่มทักษะใหม่ ฮ่าฮ่าดังนั้นก่อนจะใช้เงินลองถามตัวเองว่า สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้ชีวิตเราได้หรือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่ก็ควรคิดให้ดีก่อนใช้จ่าย 2. สร้างนิสัยการออมและลงทุน คนรวยไม่ได้ออมเงินเฉยๆ แต่พวกเขานำเงินไปลงทุน เพื่อให้มันงอกเงยการออมเงินอย่างเดียว ไม่ทำให้คุณรวยขึ้น เพราะเงินที่เก็บไว้ ในธนาคารจะถูกเงินเฟ้อลดค่าลงไปทุกปีแต่การนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เหมาะสมจะช่วยให้เงินของคุณเติบโตขึ้น เคล็ดลับการออมและลงทุนแบบคนรวย แบ่งเงินเป็น 3 ส่วน ค่าใช้จ่าย เงินออมและเงินลงทุน ออมหรือลงทุนอย่างน้อย 20-30% ของรายได้ทุกเดือน ศึกษาเรื่องการลงทุนเช่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจ ลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจและมีโอกาสเติบโตระยะยาว ตัวอย่าง ถ้าคุณมีเงินเดือน 30,000 บาทลองกัน 30% หรือ 9,000 บาทออกมาเพื่อออม และลงทุนเมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่ปีคุณจะเห็นว่าทรัพย์สินของคุณเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว 3. มีแหล่งรายได้หลายทาง คนรวยไม่พึ่งพารายได้ทางเดียว พวกเขารู้ว่า ถ้าหากมีเพียงรายได้จากงานประจำเมื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น บริษัทเลิกจ้างก็อาจจะทำให้การเงินพังได้ ดังนั้นพวกเขาจะสร้างรายได้หลายทาง เพื่อให้มีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น ตัวอย่างช่องทางสร้างรายได้หลายทาง รายได้จากงานประจำ Active Income รายได้จากการลงทุนเช่นหุ้นกองทุนรวมคริปโต Passive Income รายได้จากการทำธุรกิจส่วนตัว รายได้จากค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์ รายได้จากการขายของออนไลน์ หรือทำคอนเทนต์บน YouTube บล็อก ถ้าตอนนี้คุณมีรายได้ทางเดียวลองเริ่มสร้างรายได้เพิ่มจากงานเสริมเล็กๆ น้อยๆ ก่อนแล้ว ค่อยขยับขยายไปสู่การลงทุน 4. หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หนี้ไม่ใช่เรื่องแย่ถ้าหากเป็นหนี้ที่ช่วยสร้างรายได้ให้คุณเช่นหนี้ซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่าหรือหนี้เพื่อสร้างธุรกิจ แต่หนี้ที่ควรหลีกเลี่ยงคือหนี้บริโภคเช่นหนี้บัตรเครดิตหนี้กู้ซื้อของฟุ่มเฟือย เพราะสิ่งเหล่านี้จะดูดเงินของคุณไปเรื่อย ฮ่าฮ่า เคล็ดลับการบริหารหนี้ หลีกเลี่ยงการใช้บัตรเครดิตซื้อของที่ไม่จำเป็น ถ้าจำเป็นต้องมีหนี้ให้เลือกหนี้ที่ช่วยสร้างรายได้ ถ้ามีหนี้อยู่แล้ว ให้จัดลำดับและจ่ายหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงก่อน 5. ใช้เงินซื้อเวลาไม่ใช่แค่ซื้อของ คนรวยให้คุณค่ากับเวลามากกว่าเงิน เพราะเวลาคือทรัพยากรที่ไม่สามารถหาเพิ่มได้แต่เงินสามารถหาเพิ่มได้เรื่อยๆ ดังนั้นพวกเขาจะเลือกจ้างคนอื่นทำสิ่งที่พวกเขาไม่ถนัดหรือใช้เงินเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ตัวอย่างการใช้เงินซื้อเวลา จ้างคนช่วยงานบ้านเพื่อมีเวลาไปทำสิ่งที่สำคัญกว่า ซื้อเครื่องมือที่ช่วยให้ทำงานเร็วขึ้น เช่น คอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ลงทุนในคอร์สเรียนหรือที่ปรึกษาเพื่อให้เรียนรู้เร็วขึ้น แทนที่จะเสียเวลาไปกับงานเล็กๆ น้อยๆ ลองโฟกัสกับสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ใหญ่ขึ้น และใช้เงินซื้อเวลาคืนมา สรุป ความรวยไม่ได้ขึ้นอยู่กับรายได้อย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับวิธีบริหารเงิน ถ้าคุณอยากรวยขึ้นลองนำแนวคิดเหล่านี้ไปใช้ ใช้เงินกับสิ่งที่เพิ่มมูลค่า ออมและลงทุนอย่างสม่ำเสมอ สร้างรายได้หลายทาง หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น ใช้เงินเพื่อเพิ่มเวลาและประสิทธิภาพ ถ้าคุณเริ่มปรับเปลี่ยนนิสัยการใช้เงินตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าเงินเดือน คุณจะเท่าไหร่ก็สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ในอนาคต